พี่น้อง มื้อนี้ก็มาแกงเห็ดขมอีกเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี้กินแกงเห็ดปวกและแกงเห็ดขมเนาะค่ะพี่น้อง กินสมอยากเลยค่ะพี่น้อง แม่ย่าเพิ่นซื้อผากมาให้เนาะ เพิ่นผากมาให้ ส่ำสิกินยังวะ คิดฮอดแต่ลูกแล้วบ่ได้กินนำ มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า มื้อนี้เด้อ ก็มีใบผักอีตู่เขียวๆ เนาะ ผักอีตู่เพิ่นก็ผากมาให้แม่นบ่ ผักอีตู่ผักติ้วพี่น้อง ผากมาจากประเทศลาว โอ้ สุดยอดเลยย่า ยังว่าขอบคุณหลายๆ เด้อแม่ย่าเอ้ย ย้านแต่ลูกบ่ได้กินพี่น้อง ย้านแต่ลูกบ่ได้กิน เพิ่นก็ซอกหาผากมาให้เนาะ ผากไปรษณีย์ ผากไปรษณีย์มุกดาหารเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากผากก็ผากมาเด้อ ค่าส่งก็บ่ได้แพงเนาะค่ะพี่น้อง ค่าส่งราคาถูกๆ ตอนนี้กำลังเดือดพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ จวดๆ เลยค่ะ อันนี้เราก็จะมาทำการใส่ปลาแดกตอน ปลาแดกตอนแล้วก็ใส่ปลาแดกน้ำนำเนาะพี่น้อง เพื่อมันจะนัวเข้ากันเนาะ อันนี้ก็จะใส่น้ำเดือดแล้วก็จะใส่ลงปลาแดกเนาะ รอน้ำเดือดก็สิใส่ปลาแดกลงเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แกงเห็ดขมเนาะ ใส่เห็ดปวกนำแน่พี่น้อง กินให้สมใจเลยมื้อนี้เนาะค่ะ หอมปลาแดกแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง เออ น้ำหน่อย ใส่น้ำลงไปอีกจักหน่อยก็ได้ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง เป็นตาสะออนซ้อนเนาะ
เก็บมาเพื่อสิล้างได้มันธรรมดา
เก็บมาก็เพื่อสิล้าง เพื่อสินี่ก็บ่ธรรมดา แม่ย่าเพิ่นเฮ็ดให้คักเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกงามๆ มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า มื้อนี้แกงเห็ดขมยั่วๆ เลยจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมเด้อจ้า พี่น้องประเทศลาวเฮาก็ถ้าอยากฝากมา ให้พ่อแม่ฝากมาก็ฝากมาได้เด้อค่ะ ไปรษณีย์มุกดาหารเนาะ ไปรษณีย์มุกดาหารมาถึงแบบเพิ่นสิมีแบบ มีตู้เย็นเนาะ บ่แม่นว่าแบบรถเย็น แบบประมาณแบบรถเย็นเนาะพี่น้อง แบบรถเย็นใส่มาแบบบ่ย้านมันบูดมันเน่า บ่ย้านมันเสียพี่น้อง มาฮอดนี่ยังสดคือเก่า อันนี้ก็ใบแมงลักนะคะพี่น้อง
อีตู่
อันนี้ก็ผักอีตู่ ผักอีตู่ก็คือใบแมงลักเนาะ คนไทยก็สิเอิ้นใบแมงลักแมงเลิก ใส่แป้งนัว ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บน้อยเนาะ แล้วแต่ผู้มักนัวเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักนัวก็ใส่หลาย อันนี้ก็จะมักนัวแหน่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่หนุ่มเพิ่นสิมักนัวแหน่เนาะ ถ้าใส่ผงชูรสหลายก็แซ่บ ใส่ผงนัวหลายก็แซ่บ ปลาแดกลงไปสิปุกๆ จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บคือเก่าค่ะ อาหารบ้านๆ อีสานบ้านเฮาเนาะ ของกินบ่เปิดบ่เบื่อคือแกงเห็ดแกงหน่อไม้นี่แหละพี่น้อง อาหารบ้านๆ ของเฮาเนาะ ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ละจ้า มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง เอาผักอีตู่ลงเนาะหน่อยหนึ่ง ผักอีตู่ เผาลงเบิดเลย นี่ หอมฮวนๆ ละจ้า